หาว หาวบาดนี้เออเป็นตาอุ่นแท้เนาะ
ก็เปิดหน้าต่างก็หนาวตัวเนาะ
หึ
มันเย็นเข้า
ตาอุ่นแท้เนาะ
ฮะ
อุ่นบ่
แต่บุญนอนนอกบ่
อุ่นบ่จุจุจุ
มันปลูกไม่ใหญ่ติ
อุ่นบ่
บ่แล้วก็นอนบ่อน
หู อุ่นบ่
แกะบ่อน
กินนมแล้วบ่ลูก
ไปก็นอนแล้วเนาะอยู่นอนกันหมามันก็หลงจับ
หืม กินนมแล้วบ่ หืม
อัน
กินนมแล้วบ่หนาวบ่ หืม
ตีนนอนตีนกล้วยตีน
หนาวบ่หืมอยากนอนนี่หืม
เอาสั้นขืนเดียวสั้น
อ่ากวยกวยกวยนอนกวยนอน
อืม
นอนเฮานอนนอนหนาว
อีกบ่ แบบพักแล้วแล้ว
บัดไปสักสิ่งแม่
หลับแล้วพี่น้อง
ไปยังไม่
โทรศัพท์เหลียวเบิ่งเสือว่า เหลียวเบิ่งหยัง หึ หนาวบ่ หลับแล้วหลับแล้วหลับแล้ว เบิ่งเสืออีก เบิ่งตุ๊กตาเพิ่นห้อย
ก็มีแต่หมูคือกัน
อื้ออื้ออย่าว่าน้ำลาย
มื้อนี้มันยกเฮียน
คำไปเรื่อยๆ ตรวจมันเยินมันเยินเลี้ยงนาริตะให้มันเป็นสาวหน่อย
หัวเอียกเอียกฮ้อนว่าซั่นฮ้อนดังคือหยังมื้อเช้า
ถ้าเบิ่งนาริตะเป็นสาวเด้อตรวจเด้อตัวอายุมันเยินบ่ให้เจ็บบ่ให้ปวด ตื่นขึ้นมาให้ตรวจอยู่ดีสำบายกินข้าวง่ายแซ่บๆบ่ให้มีโรคมีภัย ตรวจยังห่วง
ได้สีข้าวเหนียวอีกอยู่นี่
เออ
บ่ยังหลายเด้อเนาะมี่เนาะ
ฮะ
เอาบ่ยังหลายเด้อเนาะ
บ่
เออ
มันหลายปานใด กายเฟิง ร่างกายเฟิง
ได้มาแพ็คเสาพี่น้อง พอดีอันนี้เนาะ พอดีก็สัวสิกลับมาจากอุบลก็เดึกเนาะพี่น้องเนาะ นะครับไอ้เมื่อกี้ก็พาขึ้นไปเล่นกับน้อง นาริตาเนาะ เมื่อกี้ ก็ มาเล่นน้ำก็ ลงมาแพ็คกล่องแพ็คของก่อน เพราะว่า <coughs> เมื่อคืนนี่ธรรมดาปกติก็สิแพ็คเสาเนาะครับแพ็คเสาแต่ มื้อนี้ ก็คือส่วนสิแล้ววันนี้ก็เดึกดื่นเที่ยงคืนครับส่วนสิมาจากอุบลแล้วก็เลยบ่ได้เข้ามาแพ็คซ้ำมื้อนี้ก็เนี่ยครับช่วงเช้ามาแพ็ค ก็อย่างที่เห็นครับน่ารักคือเก่าครับพี่น้องบ่ได้มาเล่นกับยายกับบอสหลายมื้อแล้วเนาะ นะเดี๋ยวเรามาแพ็คของก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ ไอ้สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ บ่าวนอนนาก็พอพอดีก็ สบโอกาสพอดีก็เลยอ่ะถือโอกาสถ่ายบอสนาริตะสู่พี่สู่น้อง ให้หายคิดถึงกันเนาะครับผมให้ เพราะว่าก็บ่ได้ถ่ายโดนแล้วนะก็บ่ได้ถ่าย ให้พี่น้องเบิ่งหลายคลิปแล้วก็ มื้อนี้ก็สบโอกาสก็ ถือ ขออนุญาตถ่ายสู่พี่สู่น้องเบิ่งในความน่ารักของบอสใหญ่ของบ่าวนอนนานาริตะนะครับเนาะ ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องครับที่เขามารับชมบ่าวนอนนา Channel ก็จั่งใดช่วงนี้ก็อากาศหนาวเนาะครับพี่น้องให้พี่น้องรักษาสุขภาพด้วยครับผม แล้วก็อีกเรื่องนึงครับพี่น้องก็คือ เอ่อ รบกวนพี่น้องนะครับเนาะฝากเข้าไปกดไอ้ เอ่อติดตามกดไลค์แฟนเพจเอ่อบ่าวนอนนาแฟนเพจเนาะครับผมอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งของบ่าวนอนนา Channel เนาะครับเนาะ ก็ สิเป็น เอ่อ จั่งใดล่ะ สิขอบคุณขอบคุณครับล่วงหน้าเลยเนาะครับพี่น้องเนาะ ฝากพี่น้องนะครับผมอีกช่องทางหนึ่งเนาะครับเนาะบ่าวนอนนาแฟนเพจเนาะครับ
ครับพี่น้องตอนนี้ก็ได้ลาดปูนเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่าลาดบ่ทันได้แล้วนะครับ เริ่มลาดปูนครับ อืมครับ เริ่มลาดปูนออฟฟิศเราเนาะ เออบรรยากาศ ลมแรงครับ เสียงดังก็แหน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อครับผม เมื่อกี้ก็ ขึ้นไป เล่นกับบอสนาริตาเนาะมันก็ ก็เลย ลงมาเนาะครับก็เลยลงมาเบิ่ง ออฟฟิศว่าเป็นจั่งใดแหน่ไปฮอดไสแล้วเนาะครับเนาะ ถือ ถือซะว่าเป็นการอัปเดตสู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะว่า ไปถึงไหนแล้วเฮ็ดอันนี้ว่าก็สิเฮ็ดร้านเฮ็ด เฮ็ดชั้นนี้เดะเนาะโครงการเพิ่น ก็ก็ค่อยเป็นรูปเป็นร่างไปเนาะครับเนาะ นี่ข้างนอกข้างในมันก็ ก็สิแล้วแล้วในระดับหนึ่ง ตอนนี้ก็เหลือเอ่อเฮ็ดเฮ็ดอันนี้ก่อนเนาะครับเนาะ เฮ็ดไอ้ แบบปูพื้นนี้ก่อน ปูพื้น ปูพื้นแล้วก็สิเฮ็ด อาจจะเฮ็ดคอนกรีตเข้ามาล่ะครับเบิ่งทรงเนาะ เฮ็ดคอนกรีตเข้ามานี่ เฮ็ดคอนกรีต โอ้ บักกะทกโลกสุกไปน้อ บักกะทกโลกยายสุก สุกบ่นี่ บ่ทันได้สุก มันหั้งโลนพี่น้อง บักกะทกโลกยายสุกว่าสิเอาไปซิมอยู่ แต่มันบ่ทันได้สุก พันธุ์นี้มันต้องแหล่แหล่ครับ มันจั่งสุกอีหลีพันธุ์นี้ หมากกะทกโลกของเพิ่น นี่ครับ ไปฮอดนี่แล้วครับผมพี่น้อง เอ้า จั่งใดก็นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวไปปิดคลิปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไม่มันจะหาปลานี่ครับ ครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็เข้ามาเล่นกับยายคราวหนึ่งแล้วก็มาแพ็คของนำเนาะพี่น้อง แล้วก็มาถ่ายบอสนาริตาสู่พี่สู่น้องเบิ่งให้หายคิดถึงเนาะครับเนาะ ก็บ่ได้เข้ามาโดนแล้ว จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้การสนับสนุนและติดตามเอ็นดูทีมงานเราซุผู้ซุคนเนาะครับเนาะ จั่งใดก็ช่วยเบิ่งแยงช่วยเป็นกำลังใจกันต่อไปครับผม ร่ำรวยอยู่มีแรงซุผู้ซุคนครับผม รักษาสุขภาพเด้อครับ อากาศหนาวแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อน สวัสดีครับ